สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะหลังสงกรานต์นะคะ หลังจากพี่น้องลูกหลานกลับไปทำงานปกตินะคะ ยายน้องก็ กลับมาต้มหมูกระทะกินค่ะเพื่อนลูกชายสั่งมาเหลืออยู่สองชุดนะคะ เขากลับไปทำงานแล้ว เราก็มาเก็บ อาหารในตู้เย็นทำกินนะคะเพื่อนๆ อันนี้ยายน้องจะต้มหมูกระทะค่ะไม่ย่างแล้วค่ะ ใส่น้ำซุปลงไปนะคะ พร้อมหมูหนึ่งชุดว้าวมีทั้งหมูมีทั้งเบคอนอยู่ในนี้เลยค่ะ ต้มลงไปเลยนะคะเพื่อนจ๋า สงกรานต์เสร็จแล้วพี่น้องลูกหลานกลับไปทำงานตามปกตินะคะขอให้ มีความสุขกับการได้มา สงกรานต์ ที่บ้านนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวน้องก็จะใส่ผักลงไปเลยนะคะเพื่อนๆที่ยังเดินทางอยู่ก็ขอให้เดินทางกลับไปทำงานกันอย่างปลอดภัยนะคะเพื่อนๆค่ะแต่วันนี้บ้านยายน้องลมแรงมากเลยค่ะ อันนี้ คนโบราณเพื่อนว่าว่าถ้าลมวอยๆแบบนี้คือคือสิเป็นลมแรงนะคะเพื่อนๆอันนี้ค่ะยายน้องใส่ผักลงไปเลยนะคะยายน้องชอบกินผักเปื่อยๆว้าว
เม็ดละสาม
หมูกระทะนะคะเพื่อนๆลูกชายเขาสั่งมาเยอะแล้วกินกันบ่หมดพอเขากลับไป ยายน้องก็มาเก็บ
เดี๋ยว
ต้มกินนะคะ
มาจากตลาด
นี่ กระทะใหญ่ๆไปเลย สะดวกดีค่ะ น้ำจิ้มก็ยังเหลือนะคะ ต้มให้สุกเดี๋ยวไข่กับวุ้นเส้นจะใส่ทีหลัง
สองเม็ด
ว้าว
แล้วแค่เป็นเยอะกินสองเม็ดถ้านั่นก็กินทีละเม็ดก็สาม
เขากลับไปเฮ็ดงานเมื่อแล้วก็เหลือแต่ยายน้องก็ยายจีดนี่แหละค่ะเพื่อนๆจ้ะ ลมดีมากเลยเนี่ยตรงในครัวยายน้องตรงเนี้ยเปิดประตูแล้วลมเข้ามาดีมากเลย ลมเย็นวอยๆเนาะค่ะ ยายน้องต้องเอาฝาหม้อนี้มาบังลมไว้นะคะบ่ให้ลมเป่าแก๊สยายน้องหนี ต้มหมูกระทะค่ะ ใส่ผักเยอะๆเหลืออีกชุดหนึ่งนะคะชุดนั้นเดี๋ยวไว้กินทีหลังค่ะย่านกินโบมด นี่ คุณนะ หมูเป็นแผ่นๆเลยนะคะเพื่อนๆเบคอน นี่ค่ะ อยู่ง่ายกินง่ายนะคะ สไตล์ยายน้องค่ะ พี่น้องลูกหลานมารวมกัน กับข้าวในตู้เย็นกะทิ หลาย พอเขากลับแล้วเขาก็ เอามาเฮ็ดกินนะคะเพื่อนๆ ว้าว บ่ต้องย่างกระแซบคือเก่าค่ะ ต้มหมูกระทะนะคะ ผักคือหน่อยใช่ไหม หน่อยก็ใส่ไปเพิ่มไปอีกชุดหนึ่งเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ยังเหลืออีก ตอนแรกยายน้องคิดว่าผักสิหลาย ใส่ไปค่ะ เดี๋ยวสองชุดนี่แหละ กินให้หมด ต้มหมูกระทะนะคะ เดี๋ยวยายน้องที่ตอกไข่ แล้วก็เอามาม่าลงไปทีหลังนะคะ เอ้ยบ่แม่นมาม่าค่ะ เส้นวุ้นเส้นค่ะยายน้องว่าผิด ขออภัยนะคะ ขอพักเปื่อยนิดนึง ตอกไข่ลงไปเลยค่ะ หืม ไข่ โอ้ นึกว่าไข่มีปัญหา ไข่ไม่มีปัญหานะคะ ต้มไปค่ะ แค่ไข่เป็น ก้อนอยู่นะคะ ว้าว เดี๋ยวยายน้องก็ใส่วุ้นเส้นทีหลังนะคะเพื่อนๆ น้ำจิ้มก็ยั่วๆค่ะ ว้าว กี่นาที สี่นาทีแล้วค่ะ ยายน้องขออนุญาตจบคลิปนะคะเพื่อนๆค่ะ เข้าครัวง่ายๆสไตล์ยายน้องนะคะ ต้มหมูกระทะค่ะ ไปกินกันเลย